สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง กลับมาในช่วงที่สอง ปักหมุดจุดเกษตรค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจ เขามีการดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างติดตามชมได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ภาพรวมสำหรับการขยายผลเกี่ยวกับของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้องไคร้นะครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พัฒนาพื้นที่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้องไคร้ไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ ปีแรกๆเลยเนี่ยจากสภาพแห้งแล้งพระองค์ท่านก็ให้พัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อมก่อน ตอนนี้พอสิ่งแวดล้อมดีแล้ว พระองค์ท่านให้พัฒนาควบคู่กันไปก็คือในเรื่องของอาชีพประกอบกันไปด้วย ก็คือให้การทำงานไว้ว่าต้นทางเป็นป่าไม้ ปลายทางเป็นประมง ระหว่างทางเป็นเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อพัฒนาสำเร็จแล้ว เราต้องเอาสิ่งที่พัฒนาได้ไปถึงมือกับเกษตรกรให้ได้ความรู้ประกอบกันไปด้วย การพัฒนาไม่ใช่เกิดความสำเร็จกับพื้นที่ห้วยฮ่องไคร้แห่งเดียวพระองค์ท่านบอกว่าต้องให้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆโครงการเนี่ยเกิดความสำเร็จด้วยไปพร้อมๆกัน ก็เลยมีการจัดตั้งทีมงานขยายผลสู่หมู่บ้านรอบบริเวณศูนย์นะครับ ในการทำอันนี้พระองค์ท่านก็อนุญาตให้ทำใน สิบ หมู่บ้านเป็นปัจจัยเบื้องต้นก่อน ก็คือตำบลแม่โป่ง หลังจากทำตำบลแม่โป่งเสร็จ พระองค์ท่านก็ให้ขยายโครงการไปรอบๆ จนเกิดความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ การปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่ประการ ก็คือไม้สามอย่างก็คือไม้กินได้ ไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจหรือไม้ฟืนนะครับ ข้อดีก็คือเมื่อชาวบ้านเข้ามาในป่า มีไม้กินได้ อย่างเช่นมะไฟมะเฟือง มีไม้ใช้สอยก็คือเอาไปทำฟืนทำถ่านพวกนี้ก็อย่างเช่นพวกกระถินยักษ์ขี้เหล็กอ่านะอันนี้ก็สามารถชาวบ้านได้ประโยชน์ และถ้าเป็นเศรษฐกิจได้ ก็คืออย่างเช่นปลูกพริกไทยใต้ป่า ปลูกมะม่วงใต้ป่า ปลูกกระท้อน ปลูกขนุนใต้ป่า เวลาชาวบ้านเขาก็สามารถเก็บผลผลิตใต้ป่าตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านใช้ประโยชน์จากผืนป่าได้ ก็เป็นการอนุรักษ์ละก็อย่างที่สี่ก็คือประโยชน์อย่างที่สี่ก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม แล้วเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่พระองค์ท่านบอกว่าที่เนี่ยจะเป็นลุ่มน้ำลุ่มน้ำหนึ่งที่พัฒนาไปสู่ลุ่มน้ำอื่นๆได้อีกต่อไป
เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆ รออยู่ในช่วงของกระแสอินไซต์ค่ะ